คุณผู้ชมวันนี้ครบรอบ สิบแปด ปีองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทยหรือไทยพีบีเอสค่ะ ตลอด สิบแปด ปีที่ผ่านมาเรามุ่งมั่นที่จะเป็นสื่อของทุกคนที่ไม่เพียงแค่การสื่อสารเท่านั้น แต่จะเป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือประชาชนในทุกสถานการณ์ ติดตามกับคุณสุชาดาแก้วนางรายงานสดจากไทยพีบีเอสค่ะ คุณสุชาดาคะ
วันนี้ไทย พี บี เอส ก้าวสู่ปีที่ สิบแปด แล้วค่ะ เป้าหมายของปีนี้คือการเป็นสื่อของทุกคนที่จะคอยอยู่เคียงข้างในทุกปัญหาและทุกสถานการณ์ และเป็นสื่อกลางในการร่วมหาทางออกและช่วยเหลือประชาชนอย่างฉับไวรวดเร็วและน่าเชื่อถือค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ ตัวแทนจากหน่วยงานต่างๆและศิลปินนักแสดงเข้าร่วมแสดงความยินดีกับการเข้าสู่ปีที่ สิบแปด ของไทย พี บี เอส พร้อมร่วมรับฟังแนวทางการขับเคลื่อนก้าวต่อไปของไทย พี บี เอส เพื่อเป็นสื่อของทุกคนที่จะอยู่เคียงข้างและให้ความช่วยเหลือประชาชนทุกคนในปีที่ สิบแปด นี้ค่ะ ประธานกรรมการนโยบายองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทย หรือไทย พี บี เอส เปิดเผยว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ค่ะ ประชาชนจะได้เห็นในเรื่องของ แฟกต์นิว ข่าวที่คุณวางใจข่าวไทย พี บี เอส ความสดใหม่ของเนื้อหา แพลตฟอร์มวิภาที่จะเป็นมิตรใช้งานง่าย และมีเนื้อหาเข้าถึงทุกคน และสุดท้ายค่ะเป็นวิสัยทัศน์เพื่ออนาคต ซึ่งไทย พี บี เอส พร้อมจะเคียงข้างประชาชนทุกสถานการณ์สำคัญของคนไทยค่ะ
สื่อสาธารณะก็มีเป้าหมายคือยึดโยงกับประชาชนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ทิศทางข้างหน้าก็จะเป็นทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้น แล้วก็หวังผลมากขึ้นครับ
ด้านผู้อำนวยการองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทยค่ะ เปิดเผยว่าก้าวต่อไปในปีที่ สิบแปด ของไทย พี บี เอส นี้ ไทย พี บี เอส พร้อมขับเคลื่อนรายการทั้งออนแอร์และออนไลน์ ให้ยึดโยงกับประชาชนทุกกลุ่ม ทั้งด้านละครที่สะท้อนสังคม เช่นความหลากหลายทางเพศและปัญหาการคอร์รัปชัน ส่วนด้านงานข่าวค่ะ ไทย พี บี เอส พร้อมจะติดตามทุกสถานการณ์ อย่างเช่นเหตุการณ์ภัยพิบัติต่างๆที่ผ่านมา เหตุการณ์อุบัติเหตุครั้งใหญ่ เช่นเหตุการณ์เครนตกใส่รถไฟเมื่อวานนี้ รวมถึงเครนถล่มบนถนนพระรามสองวันนี้ค่ะ ทีมข่าวไทย พี บี เอส ก็พร้อมเกาะติดสถานการณ์ เพื่อรายงานข่าวที่ฉับไว รวดเร็วและน่าเชื่อถือ และอยู่เคียงข้างประชาชน
เป็นเรื่องที่ สื่อสาธารณะของไทย พี บี เอส เนี่ยต้องให้ความสำคัญเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่านับวันนี้เราเผชิญกับสิ่งเหล่านี้มา มากนะครับ สมัยที่เกิดน้ำท่วมหาดใหญ่เนี่ยไทย พี บี เอส ปรับตัวได้รวดเร็วในการที่จะ ส่งความช่วยเหลือไปสู่พี่น้องชาวหาดใหญ่ เช่นเช่นเดียวกับการนำเสนอข่าวที่เราล้มผังรายการนะครับอันนี้คือภารกิจสำคัญในยุคที่ เกิดภัยพิบัติในยุคที่เกิด ชาวบ้านเริ่มเริ่มเสื่อมศรัทธาต่อสังคมผมคิดว่าไทยพีบีเอสจะเป็นที่พึ่งของประชาชนทุกคนได้เสมอไปครับ
และความหวังและอนาคตในการเลือกตั้งวันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ไทย พี บี เอส ค่ะก็พร้อมที่จะเป็นสื่อกลางของประชาชนในการนำข้อเสนอแนะเพื่อที่จะสะท้อนไปถึงพรรคการเมืองในการกำหนดนโยบายค่ะและไทย พี บี เอส นะคะยังร่วมกับกกตค่ะในการเป็นแกนนำในการรายงานผลการเลือกตั้งและส่งไปถึงสื่อทุกช่องด้วยค่ะคุณจีรัชตาคุณพิมพิมลค่ะ
ขอบคุณคุณสุชาดาค่ะ
ขอบคุณค่ะ